หมองนี้สามดอกติดเลยครับ อู้เบิ่งเนี่ย ดอกบานไหม เสียดายแต่ว่าบ่มาอันท่วมพอดอกตูมเนาะครับ อยากพอจังสี่หลายๆดอกเด้เนาะครับ งามดีครับนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เขาป่าเก็บเห็ดครับมื้อนี้กะมาสายๆเนาะครับ กะจะพามาเก็บเห็ด ปีนภูเขาครับ ปีนภูปีนดอย เบิ่งมาเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะครับสิได้เห็ดส่ำใด กะมาลุ้นมาชมนำกันเนาะครับ นี่ครับทางหน้าผมนี่ครับ มันเป็นเป็นภูเป็นดอยเนาะครับ นี่แหละครับ สูงทึ่งสูงทึ่งชันเนาะครับ กะจะระมัดระวังในการ ย่างนี่แหละครับ กะย่านมื่นลมเนาะ อากาศดีครับ แดดบ่ทันใดถือว่าร้อนปานใด บรรยากาศในป่าเนาะครับ ก็ถือว่าบ่รกปานใดครับกะพอหาอยู่ครับนี่ มาหาเห็ดป่านี่ มาครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเขามาหาเลาะเบิ่งเห็ดนำกันเนาะครับ หม้องนี้มันก็เป็นทางน้ำไหลเนาะครับ นี่ครับขึ้นไปนี่ คุณครับพอแล้วครับ เห็ดตะไคร้ดอกตูมครับนี่ คุณครับเห็ดละโงกครับ เดี๋ยวเอาเห็ดตะไคร้ก่อนเนาะครับ เห็ดละโงกเหลืองครับ ออกอยู่ข้างต้นไม้เลยครับเนี่ย โอ้เห็ดดอกบานหมดแล้วครับ สงสัยดอกตูมมันนี่เขาเจ้าคือสิเก็บไปหมดแล้วล่ะครับนี่คิดว่า เหลือแต่ดอกบาน กะรุ่นๆกันไปเนาะครับ ดอกบานเก่าคือเก่าครับนี่ ดอกใหญ่อยู่ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกนี้มันออกอยู่อั่น หมองหากไม้ตัวนี้ครับ เห็ดปวกครับ มีดอกเดียวครับหมองนี้ มันออกอยู่หมองอัน โขดหินเลยครับนี่ เดี๋ยวว่างกับตาดีๆนะครับ มันสั้น นะครับ มีหอดปวก โอ้คือเสียวขามันได้บ่น้อนี่เนาะ แท่งเข้าไปมีแต่ขี้หินครับ ดึงเอาเลยครับเนี่ย ปาดพุ่นนะครับ เห็ดละโงกขาวดอกบักใหญ่ครับ มีอยู่สี่ดอกครับ ดอกใหญ่สองดอกน้อยสองครับ พุ่นนะครับ ปาดเบิ่งเนี่ย มีหอดดอกเนา ดอกใหญ่เนาะครับ แต่ซะอ่อน ดอกตูมมันสีซ้ำใดครับคันดอกปานนี้เรา เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทางนี้ก่อนครับ โอ้ หักออกจาก อันนี้มันเราละครับนี่ นี่ไหมมันเอาได้อยู่ได้เนาะนี่ พูดนะครับโอ้แต่สะอ่อน ดอกเห็ด อยากพ้อจั่งซี้หลายๆดอกเด้เนาะครับ งามดีครับนี่ หม้องนี้สามดอกติดเลยครับ อู้เบิ่งเนี่ย ดอกบานไหม เสียดายแต่ว่าบ่มาอั่นท่วมพ้อดอกตูมเนาะครับ เห็ดตะไคร้ครับ ออกข้างโพ้นครับนี่สองดอกเลยเนี่ย นั่นดอกหนึ่งต้นไม้บังอยู่นั่น ดอกบัวงามปานใดครับ นี่แหละพ่ออัน ได้ตำป่นตำแจ่วเนาะครับ เห็ดตะไคร้มันก็ออกอยู่แต่ว่ามันออกบ่หลายช่วงนี้ ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเห็ดระโงกเนาะครับ ออก เบิ่งดอกเห็ดนี่แหละครับ โอ้ตีลังกาแล้วเนาะ ดอกแข็งดีครับ เห็ดเทิงภูเขา เทิงดอย สิเต็มกระตาแล้วล่ะครับ ส่วนหลายพ้อแต่ดอกบาน สิย่างลงไปทั้งล่างเลยเด้อบัดที่เนี่ย ไข่แรกครับ นี่แหละครับเพิ่งจะได้ ไข่เห็ดระโงกเนาะครับ เห็ดตะไคร้ครับ ดอกตูม นี่ครับสองดอกหนึ่งครับ พุ่นดอกหนึ่งออกอยู่อันเงาไม้ครับ เดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนนี่ นี่ครับสำหรับ ผลงานเช้านี้เนาะครับ กะมาแต่มาตอนสายๆ ส่วนหลายก็จะได้แต่ดอกบานเนาะครับดอกตูมบ่ค่อยได้ปานใดครับ กะได้เห็ดดินเห็ดดินก็ได้เด้อครับเห็ดดินเห็ดแดง แต่ว่าผมกะบ่ค่อยได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับผมถ่ายให้นี่ เน้นๆแต่เห็ดระโงกเห็ดระโงกกับเห็ดตะไคร้เนาะครับเห็ดระโงกบางดอกกะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับ นี่แหละครับกะพอได้กินอยู่ดอกเนาะครับได้กินได้แกงอยู่ล่ะครับนี่ซ้ำนี่ก็ได้ ครับจังใดผมกาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับที่เขามารับชม คลิปเก็บเห็ดเนาะครับ ช่วงนี้กะเห็ดระโงกกำลังออกหลายเนาะครับ จักหลายบ่หลายได้ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนหน้าเนี่ยไทบ้านเขาเจ้าก็มาหาเขาเจ้าก็ได้บักหลายคือกันครับ ผมกะมาตอนสายๆเนาะครับอาศัยว่าช่วงเลิกงานนะครับก็เลยมา ครับจังใดผมกาขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับที่เขามารับชม ฝากติดตามช่อง YouTube เพจ Facebook นำในเด้อครับเด้อชื่อช่องกะเอฟชัยณรงค์เนาะครับกะชื่อผมเองนี่แหละครับ ไว้พ้อกันคลิปหน้าโอกาสหน้าครับคลิปนี้ผมกะขอตัวกลับก่อนเนาะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ กลับแล้วเด้อครับเด้อ